สวัสดีค่ะมัดไหม
สวัสดีค่ะ กับใบเฟิร์น
พวกเรามาจาก AHOC New ค่ะ
ค่ะ
สำหรับ EP นี้ AHOC พาชิมของดีเขตดุสิต
ขอนำเสนอขนมชั้นสไตล์ AHOC ชื่อว่าอะไรดีคะ
ขนมชั้นติดดาวค่ะ
ต่อไปมารู้จักส่วนประกอบกันนะคะ ว่าแต่มันไหมส่วนประกอบมีอะไรบ้างหรอคะ
ส่วนประกอบมีดังนี้เลยค่ะ 1. ใบเตยค่ะ 2. น้ำกะทิค่ะ 3. น้ำตาลทรายค่ะ 4. เกลือค่ะ 5. แป้งมันค่ะ 6. แป้งข้าวเจ้าค่ะ
ขั้นตอนการทำนะคะ 1. นำใบเตยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และโขลกให้ละเอียดค่ะ 2. นำน้ำตาลเทใส่ภาชนะสำหรับผสมค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ และเติมเกลือเล็กน้อยค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายค่ะ 3. ตามด้วยแป้งมัน และแป้งข้าวเจ้าค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดจนเป็นเนื้อเดียวกัน 4. แบ่งส่วนผสมที่ได้เป็น2ส่วน จากนั้นนำน้ำใบเตยลงไปในส่วนที่1ค่ะ และคนให้เข้ากันค่ะ 5. เทหัวกะทิลงไปในส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 ค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนการนึ่งนะคะ 1. นำน้ำใส่ซึ้ง ตั้งไฟกลาง จนน้ำเดือดได้ที่ จากนั้นนำพิมพ์กงทาน้ำมันเล็กน้อย นำไปนึ่งให้ในน้ำเดือด 5 นาทีเพื่อไม่ให้ขนมชั้นติดพิมพ์นะคะ เทเนื้อขนมที่ผสมไว้ลงในพิมพ์ โดยใส่เนื้อแป้งที่ผสมใบเตยชั้นแรกเพื่อให้แป้งเป็นสีเขียวค่ะ นึ่งจนแป้งสุกประมาณ 5 นาทีนะคะ เราจะเทหลาย ๆ ชั้นในปริมาณที่เท่า ๆกันค่ะ สลับระหว่างสีเขียวและสีขาวจนเต็มพิมพ์ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ขนมชั้นติดดาวของเรา ถ้าใครอยากสุขภาพดีหรืออยากเป็นสาว healthy อย่าลืมลดหวานมันเค็มกันนะคะ EP 5 ตอนขนมชั้นติดดาว ขอลาไปชิมขนมกันก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย